โดนไปแบบนี้เพื่อนๆถึงกับหยุดทะเลาะกันคำชี้แจงเมย์พิชญ์นาฏเหตุยังไม่แต่งงานแฟนไฮโซหนุ่มพิธีกรฟังแล้วยังตกใจ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานระหว่างนักแสดงสาวชื่อดังเมย์พิชญ์นาฏสาขากรและแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์โดยเราจะได้เห็นโมเมนต์ที่น่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆหลายคนเริ่มสงสัยว่าใกล้จะมีข่าวดีหรือยังประเด็นนี้สาวเมย์พิชญ์นาฏได้พูดผ่านรายการแฉซึ่งสาวเมย์บอกว่ายังไม่คิดจะแต่งงานขอรวยก่อนช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็มีช่วงซึมๆเหมือนกันเราไม่ได้ออกไปไหนกิจการที่เคยทำเพื่อนบางคนงอนกันเราก็ไปต่อไม่ได้ก่อนหน้านี้มีประเด็นว่าแก๊งนางร้ายหนิงปณิตาเป้ยปานวาดเมย์พิชญ์นาฏและกระแตสุภอักษรเป็นเพื่อนซีกันมากถึงขนาดทำกิจการร่วมกันแต่ต่อมามีปัญหาจนพวกเขาทั้งสามงอนกันไม่คุยกันแม้ว่าจะอยู่หมู่บ้านเดียวกันล่าสุดสาวเมย์ได้ออกมาเล่าเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้โดยเล่าผ่านรายการแฉบอกว่าของของเราก็ขายดีแฮปปี้เยอะเลยแต่มีวันหนึ่งงอนกันนิดหน่อยเอาจริงๆเราเลือกไม่ได้ทุกคนมีข้อดีแตกต่างกันไปยังไงก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยกันวันดีคืนดีอยากให้เพื่อนมาประสานกันเลยคุยกับทีมงานทุกคนเรามาขายของกันดีกว่าเช็คของกันพอไปเช็คก็พบว่าฝ่ายบัญชีไม่ส่งยอดมาสักทีเคลียร์บัญชีให้เราไม่ได้สุดท้ายเขาไปสารภาพกับกระแตเขาบอกว่าเขาติดพนันออนไลน์กระแตเลยถามว่าพี่เอาไปเท่าไหร่คะเขาบอกว่า1 ล้านทุกคนตกใจแล้วนะและเช็คไปเช็คมาคือหลายล้านเกิน7 ล้านจริงๆเมย์ว่าเพื่อนๆรักกันอยู่แล้วแต่เขามีฟอร์มแต่เรื่องของเงินน่ะต้องเคลียร์ก่อนเขาทำหลายวิธีมากปลอมลายเซ็นพี่หนิงกับกระแตไปธนาคารพี่หนิงกับกระแตก็ไปคัดลายเซ็นหลายหน้าให้ตำรวจดูตอนนี้ยังไม่ได้ตังคืนด้วยเขาไม่มีทรัพย์สินอะไรให้เรายึดด้วยเขาถอนตังออกจากบัญชีไปจนเหลือแค่5 บาทจากมี 7-8 ล้านเพื่อนต้องหยุดงอนกันเลยอะหยุดก่อนพักก่อนมาจัดการตรงนี้และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สาวเมย์พิชญ์นาฏได้นำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ